สวัสดีครับท่านผู้ชม คลิปนี้ลุง Somsri Chomtee จะบรรยายธรรม เรื่อง อยู่อย่างไรไม่ให้มีโรคภัยไข้เจ็บ พระพุทธเจ้าตรัสว่า คนไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐ อโรคยาปรมาลาภา เพราะฉะนั้นต้องรักษาสุขภาพให้ดีไม่ให้มีโรคภัยไข้เจ็บ ลุงสมศรีได้ สรุปมามี8ประการด้วยกัน ประการที่1หมั่นทำบุญเนืองนิด บุญกุศลเป็นสิ่งสำคัญ สุขโขบุญยสะอุจโยการสั่งสมบุญนำสุขมาให้ ทำบุญเราก็รู้ว่าทำบุญยังไงใช่ไหมทำบุญกับ สังคมนะกับเด็กเล็กกับ คนชรากับโรงเรียนกับวัด นั่นแหละคือทำบุญนะ กับโรงพยาบาล ประการที่สองกินอาหารที่มีประโยชน์เป็นเวลา คนเราบางคนกินมากอ้วนนะ บางคนไม่มีอะไรกินเลยผอม ดังนั้นต้องกินอาหารพอดีพอดีเป็นเวลานะ ประการที่สี่ประการที่สามไม่สูบบุหรี่ไม่ดื่มของมึนเมา ขนาดเงินจะซื้อข้าวกินยังไม่มีแล้วจะเอาเงินที่ไหนไปซื้อบุหรี่ซื้อเหล้าดื่ม ลักษณะนี้เป็นต้นนะ กินแต่ของกินข้าวก็พอนะไม่ต้องไปกินบุหรี่ไม่ต้องไปกินเหล้า ประการที่สี่ออกกำลังกายอยู่เสมอ นะออกกำลังกายนะต้อง ท่าโยคะท่าอะไรมีการเคลื่อนไหวในร่างกายวิ่งนิดๆหน่อยๆนะ อย่าไปนั่งนานนั่งนานแล้วก็อ้วนเดี๋ยวเป็นโรคภัยไข้เจ็บอย่าไปนอนนานนอนนานแล้วก็อ่อนเพลีย นะ นอนพอดีกินพอดีทำอะไรพอดีหมดนะ ประการที่ห้าอยู่ในอากาศธรรมชาติที่เย็นสบาย ห้องแอร์ บางคนก็ชอบแอร์นะขาดแอร์ไม่ได้ ทำงานในห้องแอร์ลงมานั่งรถแอร์กลับบ้านก็อยู่ห้องแอร์ วันวัน24 ชั่วโมงอยู่แอร์หมดอันนี้ก็ไม่ได้อากาศธรรมชาตินะ เพราะอากาศธรรมชาติให้เข้มแข็งแข็งแรง เห็นปู่ย่าตายายบ้านเราไหมอยู่ชนบทนะฮะ country อยู่ชนบท ท่านก็สุขภาพแข็งแรงนะคนอยู่ในห้องแอร์อยู่ในแอร์ทั้งหมดมันทำให้อ่อนแอ ประการที่6ไม่กินมากเกินไปไม่กินน้อยเกินไปอันนี้ก็ พูดมาแล้วนะกินแต่พอดีพอดี ประการที่7ทำอารมณ์ให้สดใสยิ้มแย้มแจ่มใสอยู่เสมออารมณ์เราเป็นสิ่งสำคัญถ้าเครียดอยู่ตลอดเวลาเนี่ยทำให้อายุสั้น ทำให้เป็นโรคภัยไข้เจ็บทำให้เป็นไมเกรนทำให้ปวดสมอง เพราะงั้นก็ คนไทยเราสมายเนี่ยคือยิ้ม ยิ้มเสมอนะ ก็จะทำให้สดใส ประการสุดท้ายทานยา เฮโมวิตวันละ3 เม็ดอย่างลุงเนี่ยทานเฮโมวิตวันละ3 เม็ด ก็สุขภาพดีไม่ปวดหัวไม่ตัวร้อนไม่เจ็บแข้งเจ็บขาไม่เจ็บท้องนะกินอาหารพอดีพอดีไม่ฟุ่มเฟือยเกินไปและไม่อดอยากเกินไปนะ นอนก็ พักผ่อนให้เพียงพอนะทำสบายสบาย ไม่ต้องไปนอนโรงแรมคืนละหมื่นสองหมื่นมันบ้าแล้วนะไม่ต้องไปกินหรูอยู่สบายนะกินหรูกินทีละครั้งพันสองพันอย่างเงี้ยมัน ไม่ไหวอ่ะกินครั้งละ20 บาทพอนะ ฮะ นี่แหละลุงสมศรีมาฝากนะใครอยากมีไม่อยากเป็นโรคภัยไข้เจ็บอยู่สบายก็ทำตาม8ประการที่ลุงสมศรีพูดในวันนี้สวัสดีครับ